สวัสดีครับ มาติดตามบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันในค่ำคืนวันนี้นะครับผม อ่าวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนะครับ ก็จริงๆวันนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ฤดูกาลเริ่มจะเปิดฉากขึ้นนะของฟุตบอลยุโรปในหลายๆลีกนะอย่างวันนี้เนี่ยก็ อาจจะมีในส่วนของสวิตเซอร์แลนด์ครับที่เตะเพิ่มเข้ามาแล้วก็เบลเยียมด้วย นะครับผมก็เริ่มจะไม่เงียบเหงากันแล้วนะมีฟุตบอลให้เชียร์กันเพียบเลยนะครับ ส่วนวันนี้ฟุตบอลที่ผมคัดมาหนึ่งคู่ครับที่จะมาวิเคราะห์วิจารณ์กันก็ไปหยิบฟุตบอลไอร์แลนด์มาละกันนะ เป็นลีกรองคู่ระหว่างแอตโลนทาวเจอกับอ่าทรีตี้ยูไนเต็ดนะครับ ที่หยิบมาเพราะว่าเชื่อว่าน่าจะเป็นคู่ที่น่าจะพลิกล็อกยากที่สุดแล้วนะส่วนตัวมองว่าค่อนข้างใสเลยนะครับ สถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้ครับทางแอตโลนทาวเนี่ยอยู่อันดับบ๊วยแล้วครับ สิบหกคะแนนจาก ยี่สิบสาม เกมนะครับ ผลงานก็ตามสภาพเลยนะคือ ตลอดช่วงสี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ชนะเกมเดียวเองนะก็คือการชนะฟินฮาร์ฟ ซึ่งเป็นทีมในเวทใกล้ๆกันนี่แหละชนะ สองศูนย์ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะ ส่วนนอกนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่หนักไปทางแพ้ซะเยอะแล้วก็ เป็นทีมที่มีปัญหาอย่างหนักในเรื่องของการสร้างโอกาสแล้วก็การ ทำประตูคือ ค่าเฉลี่ยต่อเกมเนี่ยน้อยมากนะครับคือยิงประตูได้น้อยแล้วก็เสียเยอะก็คือเป็นทีมที่ ระส่ำมากตอนนี้ก็ไม่แปลกที่จะเป็นทีมโบสณปัจจุบันนี้นะครับ ส่วนเทรียตี้เนี่ยอยู่อันดับสี่นะครับสามสิบสามคะแนน ผลในช่วงหลังอาจจะ drop ลงไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคือชนะแค่เกมเดียวจากหกนัดหลังสุดแต่ว่า ถ้าดูจากภาพรวมเนี่ยเรื่องของคุณภาพผู้เล่น เรื่องของผลงานในภาพรวมแล้วก็เรื่องของทรงบอลอะไรต่างๆมองว่ามาตรฐานยังดูดีกว่า นะครับผมเชื่อว่าเกมนี้เนี่ย ต่อให้จะไปเยือนแต่ก็มองยังมองว่าเหนือกว่าอยู่ดีเพราะว่า เจ้าบ้านแอตโลนทาวเนี่ย อาจจะได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์แต่คือเรื่องของสภาพจิตใจผลงานอะไรต่างๆปัญหามันเยอะแยะไปหมดอะ ทำไอ้นี่ก็ไม่ดีเล่นตรงนี้ก็ไม่ดีรุกก็ไม่ดีรับก็ห่วยอะไรเงี้ยผมคิดว่าเกมนี้ก็ น่าจะเป็นไปตามคาดโดยที่ทรินิตี้น่าจะเป็นฝ่ายที่ เก็บสามคะแนนได้ในวันนี้นะส่วนเรื่องของสกอร์เนี่ยจะยิงกี่ประตูผมว่าไม่รู้นะแต่เชื่อว่าสามแต้ม ไม่น่าจะหลุดมือไปไหนแล้วก็ถ้าเกิดดูจาก อ่าสถิติที่ผ่านมาเรื่องของ head to head เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ คมกว่าผมเชื่อว่าอย่างน้อยวันนี้ทรินิตี้ก็น่าจะบุกไปชนะได้ สกอร์เฉือนๆ หนึ่งศูนย์ สองหนึ่ง เป็นอย่างน้อยนะครับผม อ่ะและนี่ก็เป็นบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลที่ คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ